หนึ่ง สองเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีลุ้นเฮ้ยโอ้ นิดเดียว หนึ่งเฮ้ย เฮ้ยอันนี้มีลุ้นอันนี้มีลุ้นเฮ้ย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  อ่ะเราเอาอยู่เงียบๆดูดู โอ้ ทุกคนเห็นน้องๆข้างหลังผมป่ะเขากำลังเล่นฟุตบอลอยู่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปท้าน้องๆเขานะฮะให้เล่นเกมปิดจุดแดงถ้าใครทำได้ให้ไปเลยคนละ100ฮะทุกคน เด้เด้เด้มีเกมให้เล่นใครทำได้ไปให้100อ่ะนี่ ไอ้กัดตัวไอ้นี่ ให้มันเหมือนกับโลโก้ช่อง7อย่าให้เห็นสีแดงไงเบียร์บุเล่ เดวิสัตโกคนแรกคนแรกไอ้ อ่ะนี่ เดี๋ยวไปเตรียมเงินก่อน อ่ะนี่มา หนึ่ง สองเอ้ย โอ้ Mula mula ฮะใครต่อใครต่อฮะ นี่ต่อไปต่อไปนะฮะ นี่ โอ้ mula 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 ลมแรงลมแรง เคยดูคลิปไหมเคยดูไหม เคยดูใช่ไหม อ่ะย่อหน่อยก็ได้อ่ะหนึ่ง โอ้ยโอ้ นี่นี่ดูดูดู หนึ่ง สองเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีลุ้นเฮ้ยโอ้ นิดเดียว นิดเดียว คือถ้าน้องเขาวางดีๆอ่ะคือปิดเลยนะ เสียดายเสียดาย อ่ะต่อไปต่อไป ทำได้ให้100ทำได้ให้100อ่ะไปไปดู นี่ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ยังมีลุ้นนะ เฮ้ยมีลุ้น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  นี่ ดูดูโอ้ อ่ะเสียดายถ้าแผ่นที่สองมันวางไม่ดีอ่ะมันหมดลุ้นเลย อ่ะต่อไปนี่ นี่ หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีลุ้น โอ้
ได้
ไปเยอะฮะไปเยอะเลย เดี๋ยวเอา อ่ะตรานี่
ทำได้100ครับ
100 บาท100 บาท โอ้ ทำไมวะ นี่ อ่ะตบมือตบมือโอ้ย อ่ะดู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 
ความหวังครับ
นี่ทีมชาติทีมชาติ โอ้ย โอ้ ยังมีใครไม่ทำอีกไหมada lagi ไอ้ตราตราตรา อ่ะลองลองลอง อ่ะเยอะsikit apa sikit sikit อ่ะ หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีลุ้น โอ้ย นิดเดียวอ่ะนี่ หนึ่งเฮ้ย เฮ้ยอันนี้มีลุ้นอันนี้มีลุ้นเฮ้ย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  อ่ะเราเอาอยู่เงียบๆโอ้ ได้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  จริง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 มีนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนิดเดียวมากเราให้อ่ะนี่โอ้ย นี่ อ่ะวีไอให้โอกาสน้องสองคนนี้นะ อ่ะ ให้ตัวเล็กให้ตัวเล็ก ตัวเล็กสองคนนี้นี่นะฮะหนึ่ง
Tepi ni, tepi ni.
เฮ้ย โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเห็นยังเห็นอ่ะน้องเสื้อแดงต่อโอเค นี่ นี่
Tepi ni.
เอ้ย โอ้
ไม่ฟังโค้ดไม่ฟังโค้ดเลย
นิดเดียว ไม่ฟังโค้ดไม่ฟังโค้ดนะ เดี๋ยว เมื่อกี้มีคนทำได้คนหนึ่งใช่ไหม หลายคนนั้นไม่ได้เดี๋ยวเบสจะให้อีก100ว่าไปซื้อน้ำนะเล่นบอลเสร็จไปซื้อน้ำกันกินกันหลายคนได้โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายโอ้ไปซื้อน้ำด้วยประเดี๋ยวเล่นบอลให้สนุก